ค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงช่วงสุดท้ายนะคะ ของแถวที่สองนะคะ ตรงนี้ ช-ช่วงสุดท้ายนะคะ เอ่อ ตลอดที่เราถักมานะคะ เราจะมีทั้งหมดสองช่องนะคะ ที่เราโซ่สามนะคะ แต่ว่าช่วงช่องสุดท้ายนะคะ จะมีทั้งหมดสามช่อง ช่องนี้นะคะ หนึ่ง สอง สาม ที่เป็นโซ่สาม สามช่องนะคะ เราจะเก็บช่องนี้นะคะ เราจะเก็บช่องนี้นะคะ ก็คือถ้าของใครนะคะ เอ่อ ลงตัวเลยนะคะ เหลือแค่สองช่องนะคะ ก็ไม่ต้อง ไม่ต้อง ไม่ต้องตามเรานะคะ ก็ทำเหมือนแบบนี้เลย แต่ถ้าของใครนะคะ เอ่อ เศษเหมือนเรานะคะ ก็ เศษเหมือนเรานะคะ ก็ทำเหมือนเราได้ค่ะ แล้วก็ถ้าใครเศษมากกว่านะคะ เศษ เศษมากกว่า มากกว่าสอง สองช่องนะคะ ลืมบอกไปนะคะ ตอน ตอนช่วงแถวแรกนะคะ ก็ให้กระจายอยู่ตาม ตามนี้ได้นะคะ ตาม ตามดอกอื่นได้นะคะ ก็คือ เอ่อ อย่างถ้า ถ้าของใครเกินไปสองช่องนะคะ ก็ให้มาเพิ่มตรงนี้นะคะ ให้ ให้ขยายตรงนี้ออกค่ะ ตอนที่แถวที่หนึ่งที่เรา ที่เรา เอ่อ ถักไปสี่ สี่ช่องนะคะ โซ่สาม สี่ช่องก็เป็นโซ่สาม ห้าช่องอะไรแบบนี้ค่ะ ก็ ก็ แล้วก็มาเก็บ แล้วก็มาเก็บตอนแถวที่สาม ตอนแถวที่ ที่สอง เหมือนเราตอนนี้นะคะ ก็มาเก็บตรงนี้นะคะ พอเราควักธรรมดาแบบนี้แล้ว ตรงนี้จะเหลือแค่สาม จึงเหลือสาม สามหลักค่ะ เอ้ย สามช่อง ถ้าเป็นปกติจะเหลือแค่สองช่องนะคะ อันนี้ไม่ปกตินะคะ เราก็เลยจะ ทำไม่เหมือนกับที่ผ่านมาตรงนี้นะคะ เราก็จะโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ค่ะ โซ่สามเท่ากัน แต่เราจะควักธรรมดาที่ตรงกลางนะคะ ระหว่างเราจะข้าม ข้ามช่อง ข้ามช่องแรกไป โซ่สามที่เป็นช่องแรก เราจะไปควักธรรมดาที่ตรงกลางระหว่างช่องที่สองนะคะ ช่องที่สองซึ่งเป็นช่องกลางนะคะ แบบนี้นะคะ แบบนี้นะคะ อันนี้คือเราก็จะจบแถวที่ จบแถวที่สองนะคะ จบแถวที่สองนะคะ เราจะจบตรงนี้นะคะ ต่อไปจะเป็นแถวที่สามนะคะ แถวที่สามนะคะ เราจะเริ่มตรงนี้เลยนะคะ โดยที่เราจะพอหนึ่งคอค่ะ ที่ ช่องแรกช่องนี้นะคะ ช่องแรกคือก่อน ก่อนหลักที่หนึ่งนะคะ ตรงนี้ก่อนหลักที่หนึ่ง เราจะพอหนึ่งคอนะคะ หนึ่งหลักค่ะ พอหนึ่งคอหนึ่งหลักแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จะ ทำตุ่มนะคะ เราจะทำตุ่มให้เหมือนกับ ปลายแขนเสื้อนี่นะคะ นี่นะคะ ตรงนี้ตรงติ่งนี้นะคะ เราก็จะโซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองนะคะ หลักมันเองเลยนะคะ ควักธรรมดา ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ หนึ่งหลักค่ะ แล้วก็โซ่สามค่ะ ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ได้แบบนี้ พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไปช่องนี้ค่ะ หนึ่งหลักค่ะ โซ่สามค่ะ ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเอง เหมือนกันค่ะ ช่องถัดไป โซ่สาม ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเอง พอหนึ่งคอค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเอง พอหนึ่งคอค่ะ ช่องถัดไป โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ต่อไปนะคะ ช่องสุดท้ายนะคะ คือหลักที่หก หลักที่หกของของแถวที่สองนะคะ พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งหลัก โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สาม ย้อนกลับมาควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือแถวที่สามนะคะ แถวที่สามจะได้ทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดหลักนะคะ แถวที่สองเราได้หกหลัก แถวที่สามเราได้เจ็ดหลักนะคะ แถวแรกเราห้าหลักนะคะ ห้า หก เจ็ดนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จบแถวที่สามนะคะ ด้วยควักธรรมดาค่ะ ที่ ข้าม ข้าม ข้ามช่องที่เป็นโซ่นี้ไปนะคะ ไปควักธรรมดาหลักที่เราควักธรรมดาตอน หลักที่หนึ่งแล้วก็แถวที่หนึ่งแล้วก็แถวที่สองนะคะ ตรงนี้เลย ค่ะ ได้แบบนี้นะคะ อันนี้คือดอกแรกค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดู ดอกที่สองกันต่อนะคะ ดอกที่สอง พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องนี้ค่ะ ช่องแรกเลยนะคะ ก่อนหลักที่หนึ่งนะคะ พอหนึ่งคอค่ะ หนึ่งหลัก โซ่สามค่ะ หนึ่ง สอง สามค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ หลัก ช่องถัดไปนะคะ ระหว่างหลักที่หนึ่งกับหลักที่สองนะคะ โซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองเลย พอหนึ่งคอที่ช่องถัดไป โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเอง พอหนึ่งคอค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่ช่องถัดไป หนึ่งหลักค่ะ โซ่สาม ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ พอหนึ่งคอค่ะ ที่หลักสุดท้ายหลักนี้นะคะ หลักสุดท้ายนะคะ ช่องสุดท้ายช่องนี้ โซ่สามค่ะ ควักธรรมดาที่ตัวมันเองค่ะ ได้แบบนี้ค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะ ควักธรรมดาค่ะ ที่ข้ามหลักที่เป็นหลักโซ่ไปไปควักธรรมดาตรงจุดที่เราควักธรรมดาเมื่อตอนแถวที่หนึ่งและแถวที่สองนะคะ จุดเดียวกันเลยนะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ สำหรับแถวที่สามนะคะ เราจะถักแบบนี้วนไปเลยนะคะ จนมาถึงตรงนี้เลยนะคะ ตรงมาถึงหลักนี้หลักสุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูตอนจบกันอีกทีนึงดีกว่าค่ะ สำหรับตอนนี้นะคะ ก็ตามนี้เลยนะคะ วนไปเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเรามาถึงจุดสุดท้ายแล้วนะคะ ของแถวที่สาม ของแถวสุดท้ายค่ะ ตรงนี้นะคะ พอเราถักหลักสุดท้ายแล้วนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะเชื่อมต่อเข้ากับ เราก็จะควักธรรมดานะคะ ที่ตรงนี้เลยนะคะ ตรงจุดเริ่มต้นนะคะ ที่เราเริ่มต้นไว้ เราก็จะควักธรรมดามาเลยนะคะ เชื่อมต่อกันนะคะ แล้วเราก็จะตัดไหมนะคะ แล้วเราก็จะดึงไหมลอดผ่านมาเลยนะคะ ดึงควักไหมลอดลอดผ่านห่วงมาเลยค่ะ เสร็จแล้วเราก็จะเก็บไหมนะคะ ค่ะสำหรับคอเสื้อนะคะ ก็เสร็จแล้ว เดี๋ยวเรามาวัดกันนะคะว่าจาก ยี่สิบสี่ นิ้วนะคะ เราเหลือกี่นิ้ว เริ่มจากทางนี้เลยนะคะ ฟึบ นี่ค่ะ สิบคูณสองนะคะ ก็จาก ยี่สิบสี่ นะคะ เหลือ ยี่สิบ นิ้วแล้วนะคะ น่าจะพอดีแล้วค่ะ ค่ะ ก็ได้แบบนี้นะคะ คอเสื้อค่ะ เดี๋ยวเราจะถ่ายภาพนิ่งให้ดูอีกทีนึงนะคะ อันนี้คือเสื้อแบบที่ สิบเจ็ด นะคะ เราถักไว้เป็นแบบที่ สิบเจ็ด นะคะ เป็น คอด้านหลังนะคะ จะสูงกว่าด้านหน้านะคะ นี้ อันนี้เราเก็บคอเพิ่มขึ้นนะคะ เก็บคอให้แคบลงนะคะ จาก ยี่สิบสี่ จาก ยี่สิบสี่ นิ้วค่ะ เหลือ ยี่สิบ นิ้วค่ะ เป็นลายพัดนะคะ เรามาเก็บทีหลังค่ะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จบแค่นี้นะคะ ก็ คลิปต่อไปจะเป็นอะไรนะคะ แต่ว่าช่วงนี้นะคะ ช่วงนี้เรายังจะอยู่ในช่วงที่เรากำลังเคลียร์งานเก่านะคะ ที่ ที่ ที่ยังทำไม่เสร็จ แล้วก็ที่ยัง ที่ยัง ที่ ที่ยังไม่เป็นที่พอใจของคุณ คุณแม่นะคะ เราก็จะ เราก็จะเพิ่ม เพิ่มไปแบบนี้ค่ะ อย่างตัวนี้เสร็จไปแล้วนะคะ แต่ว่าคอกว้างไปค่ะ แม่ก็เลยอยากจะให้แคบกว่านี้ เราก็เลยมาทำ แล้วก็ทำให้ดูด้วยเลยดีกว่าค่ะ ก็เลยได้คลิปนี้ขึ้นมานะคะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะ ก็จะมีเสื้อตัวอื่นๆนะคะ ที่เรายังทำไม่เสร็จอีกหลายตัวเลยค่ะ ที่จะ ที่จะเคลียร์ให้คุณแม่ก่อนที่เราจะ ขึ้นเสื้อตัวใหม่นะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็จบแค่นี้นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆติดตามคลิปต่อไปต่อๆไปกันทุกๆคลิปกันด้วยนะคะ ขอบคุณที่ติดตามค่ะ สวัสดีค่ะ